ค่ำคืนหนึ่ง ในช่วงฤดูฝนที่ปราสาทตาควาย หมอกหนาปกคลุมทั่วผืนป่าและซากหินเก่า ทหารไทยชุดลาดตระเวนห้านาย เดินอย่างระมัดระวังไปตามทางเดินแคบๆ ที่เต็มไปด้วยใบไม้เปียกชื้น สิบเอกวิชัยหัวหน้าชุดก้าวนำ พร้อมจับปืนแน่น เสียงกิ่งไม้หักเบาๆ ทำให้เขารู้สึกได้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว แม้ว่าทุกอย่างจะเงียบจนผิดปกติ คืนนี้เราต้องระวังให้มากขึ้น วิชัยกระซิบ ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตามองเรา พวกเขาเดินลึกเข้าไปใกล้ปราสาทเก่าที่ตั้งตระหง่านในความมืด ลมหนาวพัดผ่านซากหินจนเกิดเสียงครืดคราด ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ จู่ๆวิชัยเห็นเงาร่างหนึ่งในหมอกใกล้กำแพงหิน ชุดเครื่องแบบเหมือนทหารกัมพูชา แต่ใบหน้านั้นซีดเซียวและไร้ดวงตา ร่างนั้นจ้องมองมาที่เขาอย่างเย็นชา หยุด วิชัยตะโกนเสียงสั่น ใครนั่น แสดงตัว แต่ร่างนั้นหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ทิ้งไว้แต่ความว่างเปล่าที่น่ากลัว ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงที่เหมือนคำสาปโบราณ อย่าเข้ามา ทหารทุกคนรู้สึกขนลุกซู่ แต่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวไปหาต้นเสียง พวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์ชั่วคราว ใกล้ปราสาท และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ท่ามกลางความมืด วิชัยรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ไม่ใช่มนุษย์ ที่กำลังจ้องมองและรอคอยพวกเขาอยู่ในความลับของปราสาทตาควาย
หลังคืนที่เงาร่างลึกลับหายวับไปกับหมอก ทหารชุดของสิบเอกวิชัยยังคงตั้งแคมป์อยู่ใกล้ซากปราสาทตาควาย ทุกคนรู้สึกถึงความไม่สงบ แต่หน้าที่ทำให้พวกเขาต้องอดทนและเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับนั้น คืนวันนั้นเป็นคืนที่เงียบสงัดผิดปกติ หมอกยังคงปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นมือของตัวเอง วิชัยนั่งอยู่หน้ากองไฟที่ลุกโชน เบื้องหลังคือกำแพงหินแกะสลักลวดลายขอมโบราณที่เต็มไปด้วยความลับ พยายามตั้งสติจากความรู้สึกแปลกประหลาดที่กำลังเพิ่มขึ้น จู่ๆเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากกำแพงหินที่อยู่ใกล้ๆ ทหารคนหนึ่งหันไปมองด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฟัง ฟังเราสิ เสียงแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงที่ไม่มีใครในทีมเข้าใจ แต่กลับทำให้ทุกคนขนลุกจนขนลุกชัน สิบเอกวิชัยค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กำแพงหิน รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังสื่อสารผ่านอากาศที่เย็นเยือก ทันใดนั้น เขาเห็นแสงสีฟ้าอ่อนๆส่องออกมาจากรอยแยกของกำแพงหิน ลายแกะสลักขยับเหมือนมีชีวิต เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นบทเพลงโบราณที่แผ่วเบาแต่ทรงพลัง นี่มันอะไรกัน วิชัยกระซิบกับตัวเองอย่างสับสนและกลัว ทีมงานเริ่มได้ยินเสียงหายใจหนักๆ ดังใกล้เข้ามา ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ถอยออกมา วิชัยตะโกน แต่ไม่มีใครเห็นอะไรเลย นอกจากความมืดที่เหมือนจะกลืนกินทุกสิ่ง เสียงกระซิบค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง เป็นภาษาที่คล้ายโบราณคำขอม แต่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน ผู้ใดละเมิดดินแดนนี้ วิญญาณจะไม่ปล่อย พวกเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดเหมือนมีพลังบางอย่างที่พยายามหยุดพวกเขาไม่ให้เคลื่อนที่ ในที่สุด วิชัยสั่งให้ทุกคนรวบรวมอุปกรณ์ เตรียมตัวเดินทางออกจากบริเวณปราสาท เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่แค่ซากโบราณ แต่คือคำสาปที่ยังคงตื่นขึ้น คืนนี้ไม่มีใครนอนหลับ ทุกเสียงกระซิบและลมหายใจในความมืดยังคงตามหลอกหลอนจนเช้า
รุ่งเช้า หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบลึกลับและความหวาดกลัว ทีมลาดตระเวนของสิบเอกวิชัย เริ่มสำรวจพื้นที่โดยรอบปราสาทตาควาย เพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติ เสียงนกร้องในป่า และแสงแดดยามเช้า ช่วยให้บรรยากาศดูปกติ แต่ก็ยังมีความตึงเครียดแฝงอยู่ในสายตาทหารทุกคน ทันใดนั้น พลทหารสมชาย ผู้ที่มองเห็นอะไรบางอย่างในป่าห่างออกไปไม่ไกล ตะโกนเรียกทีมให้รีบมาดู เมื่อทุกคนเดินตามไปถึง พบกับร่างไร้วิญญาณของทหารกัมพูชาที่หายตัวไปหลายวันก่อน ร่างนั้นนอนหงายอยู่บนพื้นป่า ปกคลุมด้วยใบไม้เปียกๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือสภาพศพที่ผิดธรรมชาติ ผิวหนังของเขาซีดขาวเกือบโปร่งแสง ราวกับถูกดูดพลังชีวิต บาดแผลเป็นแถบๆคล้ายถูกแกะสลักโดยมือที่มองไม่เห็น ไม่มีเลือดไหลแม้แต่น้อย นี่มันอะไรกัน พลทหารสมชายถามด้วยน้ำเสียงสั่น สิบเอกวิชัยก้มลงมองด้วยสายตาหนักอึ้ง เราเจอสิ่งที่คำสาปพูดถึงจริงๆ ทันใดนั้นเอง ทุกคนได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบาในป่ารอบๆตัว ราวกับมีใครบางคนเฝ้าดูพวกเขาอยู่ในความมืด สายตาทุกคู่จับจ้องไปรอบๆ แต่ไม่มีอะไรนอกจากต้นไม้สูงและหมอกหนาทึบ พลทหารสมชายถอยหลังไปสองสามก้าวก่อนจะชี้ไปที่กำแพงปราสาท นั่นไง รอยสลักที่ขยับเมื่อคืน ลายแกะสลักบนกำแพงหินโบราณ เริ่มเปล่งแสงออกมาอีกครั้ง แสงสีน้ำเงินอ่อนๆ คล้ายชีพจรเต้นอยู่ในรอยสลักนั้น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ดังชัดเจนขึ้นในหัวของทุกคน วิญญาณถูกกักขัง ปล่อยเรา ในวินาทีนั้น วิชัยรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบจนเจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวนจนเกือบหมดสติ เราต้องหาทางแก้คำสาปนี้ เขาพูดกับตัวเองอย่างเคร่งเครียด คืนต่อมา เสียงกระซิบดังขึ้นไม่หยุดหย่อนในความมืด ทุกคนรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูที่เป็นมนุษย์ แต่กับวิญญาณอันโกรธแค้นที่ไม่ยอมให้ใครล่วงล้ำปราสาทตาควาย
หลังจากคืนที่พบทหารกัมพูชาร่างไร้วิญญาณ ทีมของสิบเอกวิชัย รู้ดีว่าพวกเขากำลังเผชิญกับสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพื่อหาคำตอบ วิชัยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียง ที่รู้เรื่องราวของปราสาทตาควายเป็นอย่างดี ในค่ำคืนหนึ่งที่หมู่บ้าน วิชัยนั่งคุยกับป้าสุมาลี หญิงชราผู้เป็นผู้รู้ตำนานท้องถิ่น ป้าสุมาลีเริ่มเล่าอย่างเคร่งขรึม นานมาแล้ว ปราสาทตาควายเป็นที่ตั้งของนักรบขอมโบราณ ผู้ปกป้องแผ่นดินจากศัตรู ภายในปราสาทนี้มีคำสาปนักรบ ที่ถูกวางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาล่วงละเมิดดินแดนหลังพระอาทิตย์ตกดิน คำสาปนี้เป็นพันธสัญญาของนักรบ ที่สาบานว่าจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องปราสาท หลังจากที่พวกเขาตาย วิญญาณจะจับจองและปกป้องที่นี่ตลอดไป ผู้ใดละเมิด หรือพยายามขโมยของโบราณ จะถูกคำสาปนี้ลงโทษอย่างสาหัส วิญญาณนักรบจะคอยตามล่าจนกว่าจะได้รับการปลดปล่อย วิชัยฟังด้วยความตั้งใจ ก่อนถามว่า แล้วเราจะปลดปล่อยวิญญาณพวกนั้นได้อย่างไรครับ ป้าสุมาลีพยักหน้า ในปราสาทมีหินศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกฝังไว้ลึกภายใน มันคือหัวใจของคำสาป หากท่านสามารถคืนสมดุลให้หินนั้น วิญญาณจะสงบและคำสาปจะคลายลง แต่ไม่มีใครกล้าลงไป เพราะมีเงาทหารโบราณและเสียงคำรามจากวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ วิชัยรู้สึกถึงความยากลำบากและอันตราย แต่เขาก็เข้าใจว่าทางเดียวที่จะทำให้สงบสุข คือการแก้ไขคำสาปนี้ให้ได้
ในคืนนั้นเองเมื่อกลับไปยังแคมป์เสียงกระซิบและเสียงคร่ำครวญยังคงตามหลอกหลอน เหมือนวิญญาณนักรบขอมกำลังเฝ้าดูและรอคอยการปลดปล่อย ความลึกลับของคำสาปนักรบโบราณยังคงทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวและความเครียดที่เพิ่มขึ้น
คืนหนึ่ง หลังจากได้ฟังตำนานคำสาปจากป้าสุมาลี ทหารทุกคนในทีมสิบเอกวิชัย ต่างรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อพวกเขาหลับตาลงในแคมป์ที่ตั้งอยู่ใกล้ปราสาทตาควาย ความมืดกลับไม่ได้นำมาซึ่งความสงบ แต่กลับกลายเป็นประตูสู่ฝันร้ายที่ไม่อาจหลีกหนี พลทหารสมชายเป็นคนแรกที่ตื่นขึ้นมาอย่างสะดุ้งหลังจากฝันร้าย เขาเห็นภาพสงครามเก่าๆ วิญญาณนักรบขอมในชุดเกราะโบราณกำลังสู้รบกันอย่างดุเดือด เสียงดาบกระทบกันก้องกังวานในหูของเขา แต่ฝันนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พลทหารสมชายเห็นตัวเองถูกล้อมรอบด้วยเงาทหารผีที่ไม่มีหน้าตา ทุกคนยกมือขึ้นขว้างลูกธนูไฟที่เปล่งแสงสีแดงเข้ม หนี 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 เสียงกรีดร้องของวิญญาณก้องอยู่ในหัวของเขา ขณะเดียวกัน ในเต็นท์ข้างๆ พลทหารสายชนก็ฝันเห็นภาพคล้ายกัน เหล่านักรบโบราณลากเขาลงไปยังบ่อน้ำลึกที่เต็มไปด้วยโคลนดำ มันเป็นภาพเหมือนถูกจับขังในนรกใต้พิภพ สิบเอกวิชัยตื่นขึ้นมาในเหงื่อท่วมตัว พร้อมกับเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นรอบๆแคมป์ ปล่อยเรา คืนสมดุล แต่ละคนนั่งอยู่ในความเงียบ แต่ใจกลับหวาดกลัวจนแทบจะทนไม่ไหว นี่ไม่ใช่แค่ฝัน วิชัยพูดเบาๆ มันคือคำเตือน เราต้องเตรียมใจให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น คืนต่อไปมีเพียงเสียงเห่าของสัตว์ป่า และเสียงลมหายใจในความมืด ที่ดูเหมือนจะมีคนตามอยู่ทุกฝีก้าว ทุกคนในทีมเริ่มมีอาการประสาทเสีย เห็นภาพหลอน และได้ยินเสียงที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ความมืดในคืนที่ปราสาทตาควาย ไม่ใช่แค่ความมืดของธรรมชาติ แต่มันคือประตูที่เปิดออกสู่โลกของวิญญาณผู้ถูกคำสาป
หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยฝันร้ายและเสียงกระซิบลึกลับ ทีมของสิบเอกวิชัย เริ่มประสบกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่อาจปฏิเสธได้ กลางดึก ขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนในแคมป์ใกล้ปราสาท เสียงเท้ากระทบพื้นหินดังขึ้นเบาๆ ท่ามกลางความเงียบสนิท พลทหารสายชนเป็นคนแรกที่เห็นเงาร่างทหารในชุดเกราะโบราณโผล่ขึ้นมาจากหมอกรอบปราสาท ร่างนั้นไร้หน้า ไร้ดวงตา แต่มันเคลื่อนไหวอย่างมั่นคงและคงทน เงาผีทหารเหล่านั้นลอยตัวเหนือพื้นดิน ราวกับไม่มีน้ำหนัก พวกมันเดินเป็นแถวอย่างมีระเบียบ ราวกับการเดินสวนสนามในอดีต สิบเอกวิชัยสะดุ้งตื่น เขารีบคว้าปืนขึ้น แต่ไม่กล้ายิง เพราะรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เหนือมนุษย์ อย่าทำร้าย เสียงหนึ่งดังแผ่วเบาเหมือนเสียงลม พวกเราคือผู้พิทักษ์คำสาปที่ถูกลืม เงาผีทหารเริ่มล้อมรอบแคมป์ บางตัวชี้ไปยังจุดมืดลึกในปราสาทที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป พลทหารสมชายสังเกตเห็นว่า เงาผีเหล่านี้ไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ดูเหมือนพวกเขาพยายามสื่อสารบางสิ่งบางอย่าง พวกเขาคือวิญญาณนักรบที่ถูกผูกพันกับคำสาปคำสัญญาที่ต้องรักษา วิชัยบอกกับทีมอย่างระมัดระวัง เงาผีทหารเหล่านั้นเริ่มส่งเสียงคำรามแผ่วเบา ราวกับต้องการเตือนภัยว่า หากใครล่วงล้ำเข้าไปในส่วนลึกของปราสาทตาควาย จะต้องเผชิญกับบทลงโทษ กลางคืนวันนั้น ความรู้สึกหวาดกลัวเปลี่ยนเป็นความเคารพและความกลัวในเวลาเดียวกัน ทุกคนในทีมรู้สึกว่า พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับอดีตที่ไม่เคยลืมเลือน เสียงกระซิบและแสงเงาปรากฏอยู่รอบๆพวกเขา เสมือนเป็นคำเตือนถึงภัยพิบัติที่รออยู่ลึกลงไปในใจกลางปราสาทตาควาย
หลังจากการปรากฏตัวของเงาผีทหารในคืนก่อน ทีมของสิบเอกวิชัยรู้ดีว่าคำสาปโบราณนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แม้จะรู้สึกเคารพวิญญาณนักรบ แต่การอยู่ในพื้นที่ที่ถูกคำสาปก็เต็มไปด้วยอันตรายที่ไม่อาจมองข้ามได้ คืนหนึ่ง ในขณะที่ทีมกำลังลาดตระเวนใกล้ซากหินด้านในของปราสาท พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบกึกก้อง และเสียงฝีเท้าที่เข้ามาใกล้ จู่ๆ เงาผีทหารโผล่มาอีกครั้ง คราวนี้มีจำนวนมากขึ้น และเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับจะโจมตี สิบเอกวิชัยสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือ พลทหารทุกคนถืออาวุธแน่น แต่ไม่มีใครกล้าที่จะยิงปืนออกไป เพราะพวกเขารู้ว่าการยิงปืนอาจยิ่งปลุกพลังคำสาป เงาผีทหารเริ่มล้อมรอบพวกเขาในวงแคบ สายตาของผีทหารไร้หน้าเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ต้องสู้ วิชัยบอกกับตัวเอง แต่ไม่ใช่การทำลาย การปะทะเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่การยิงปืนหรือใช้กำลัง ทหารทั้งสองฝ่ายเหมือนต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณ เสียงคำรามและคำสาปดังก้องในหัวของทุกคน ความเจ็บปวดและความกลัวพุ่งทะลุเข้ามาในใจพลทหารทุกคน ราวกับถูกดึงเข้าไปในโลกอีกมิติหนึ่ง ท้ายที่สุด การต่อสู้จบลงโดยไม่มีผู้ชนะ ทุกคนเหนื่อยล้าและสติเริ่มเลือนราง
นี่คือบททดสอบ ถ้าจะผ่านเราต้องหาทางปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ วิชัยพูดเสียงหนัก ทีมตระหนักดีว่าพวกเขาไม่ได้แค่ต่อสู้กับศัตรู แต่กำลังต่อสู้กับอดีตที่ยังคงพันธนาการวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายไว้ในปราสาท
หลังจากการปะทะที่ไร้ผู้ชนะ ทีมของสิบเอกวิชัยกลับมารวมตัวกันเพื่อวางแผนการต่อไป ทุกคนรู้ดีว่าคำสาปนักรบโบราณยังไม่ถูกปลดปล่อย และวิญญาณผีทหารยังคงเฝ้าปราสาทตาควายอย่างเหนียวแน่น ในช่วงเวลากลางวัน วิชัยและทีมได้ศึกษารายละเอียดจากลายสลักโบราณที่อยู่ภายในปราสาทอีกครั้ง พวกเขาพบแผนที่ลายเส้นแกะสลักซ่อนอยู่ในผนังกำแพงหิน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเส้นทางลับที่นำไปสู่ หัวใจคำสาป จุดศูนย์กลางของคำสาปที่ต้องแก้ไข แต่เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยกับดักและอันตรายที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ทีมเตรียมอุปกรณ์สำหรับการสำรวจ และตัดสินใจเดินทางลงไปในส่วนลึกของปราสาทตามลายแทงที่พบ เมื่อก้าวเข้าสู่ทางเดินมืด พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบที่ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญของนักรบโบราณ แสงจากคบเพลิงส่องไปตามกำแพงหิน แกะสลักลวดลายที่เล่าเรื่องราวของสงคราม และคำสาปที่ถูกวางไว้ ในบางจุด พวกเขาต้องระวังกับดักที่ซ่อนอยู่ เช่น หลุมลึก ก้อนหินหล่น และลิ่มดาบที่ซ่อนอยู่ในกำแพง แต่ละก้าวที่เดินลึกลงไป ใจของทุกคนยิ่งเต้นแรงขึ้น เราต้องไปให้ถึงหัวใจคำสาปให้ได้ เพื่อหยุดฝันร้ายนี้ วิชัยกล่าวอย่างมุ่งมั่น ระหว่างทาง พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ที่พยายามดึงพวกเขาเข้าไปในความมืดลึกมากกว่าเดิม เป็นเหมือนกับว่าปราสาทเองไม่ต้องการให้ใคร เข้าไปแตะต้องศูนย์กลางคำสาปนี้
ทีมของสิบเอกวิชัย เคลื่อนตัวเข้าสู่ห้องลึกสุดในปราสาทตาควาย ตามลายแทงโบราณที่แกะสลักไว้บนกำแพง ในห้องนั้นมีแท่นหินใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง บนแท่นมีก้อนหินสีดำขนาดใหญ่เปล่งประกายแสงจางๆ คล้ายกับมีชีวิต นี่แหละ หัวใจคำสาป วิชัยกระซิบ แต่ทันใดนั้นเสียงคร่ำครวญดังขึ้นอีกครั้งรอบห้อง เงาวิญญาณนักรบโบราณปรากฏตัวขึ้นมา ราวกับปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ พลทหารทุกคนพร้อมป้องกัน แต่ก็ยังระวังไม่ให้ทำลายก้อนหินนั้น วิญญาณหนึ่งที่เหมือนหัวหน้าทหารลอยเข้ามาใกล้ และส่งเสียงดังลึกๆ ผู้ใดแตะต้องคำสาปโดยไม่พร้อม จะถูกพันธนาการนิรันดร์สิบเอกวิชัยยกมือขึ้น แสดงความเคารพ พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง เราไม่ได้มาทำลาย แต่ต้องการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำและคืนความสงบให้ดินแดนนี้ บรรยากาศเงียบสงัด ก่อนที่แสงจากก้อนหินจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มห้อง ทันใดนั้นทุกคนรู้สึกถึงพลังบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย ราวกับความเย็นและความอบอุ่นผสมผสานกันอย่างน่าอัศจรรย์ เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงแห่งความสงบและการปลดปล่อยคำสาปได้รับการยกเลิก วิญญาณจะได้พักผ่อน วิญญาณนักรบค่อยๆหายไปในแสงสว่างนั้น ปราสาทกลับมาสงบเงียบดังเดิม ทีมทหารรู้สึกเบาใจและมีกำลังใจขึ้นอย่างมาก แต่ในใจลึกๆ ทุกคนรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ได้เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล
หลังจากปลดปล่อยหัวใจคำสาปวิญญาณนักรบโบราณค่อยๆละลายไปในแสงสว่าง ท้องฟ้าเหนือปราสาทตาควาย เริ่มเผยแสงแรกของรุ่งอรุณ สิบเอกวิชัยและทีมทหารทุกคนยืนเงียบสงบ รู้สึกถึงความสงบและความเย็นสบายที่แผ่ซ่านเข้ามาในจิตใจ เราทำสำเร็จ วิชัยพูดด้วยน้ำเสียงที่ผสมทั้งความเหนื่อยล้าและความภาคภูมิใจ แต่ทันใดนั้น เสียงลมพัดผ่านซากปราสาท กลับเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบที่เบาบาง เหมือนเรียกหาคำสาปอาจจะถูกปลด แต่เรื่องราวยังไม่จบ พลทหารสมชายที่ยังคงหวาดกลัว เหลือบไปเห็นเงาคนบางอย่างที่ปรากฏเลือนรางอยู่ไกลๆ บริเวณประตูทางออก ไม่มีใครในทีมกล้าหันไปมองเต็มๆ แต่ทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงอยู่ในความมืดของปราสาทตาควาย เมื่อกลับสู่ฐานทัพ วิชัยเขียนบันทึกและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้บังคับบัญชาฟัง พร้อมกับเตือนว่า แม้คำสาปจะถูกคลาย แต่ดินแดนนี้ยังมีพลังบางอย่างที่ต้องระวัง คืนหนึ่ง หลังจากกลับบ้าน วิชัยยังฝันเห็นเงาทหารโบราณเดินผ่านทุ่งหญ้า ใบหน้าที่ไม่เคยเห็น เสียงกระซิบยังคงดังในหูของเขาว่า เราจะกลับมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำสาปอาจจะถูกปลดปล่อย แต่วิญญาณที่เคยถูกจองจำยังคงเป็นเงามืดในความทรงจำ และบางที เรื่องราวของปราสาทตาควาย อาจยังไม่จบลงเพียงเท่านี้